ขอบคุณครับท่านประธานเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมจิรัฏฐ์ทองสุวรรณผู้แทนราษฎรฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับผมมีเรื่องปรึกษาหารือสองเรื่องครับไปยังกระทรวงคมนาคมครับเรื่องแรกครับเป็นเรื่องที่ผมปรึกษาหารือไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานี่ก็ผ่านมาสี่เดือนแล้ว ในเรื่องของการซ่อมแซมสะพานลอยข้ามถนนบางนาตราด ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราที่ชาวบ้านเดือดร้อนมากนะครับพี่น้องประชาชนไม่สามารถ ใช้สะพานลอยที่ข้ามถนนบางนาตราด ไปทำงานได้ต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปยังสะพานลอยที่ใกล้เคียงซึ่งมันเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากก็อยากจะให้กระทรวงคมนาคมเร่งซ่อมแซมให้เสร็จครับแล้วก็ช่วยชี้แจงหน่อยว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ ชาวบ้านจะได้รู้ว่าจะได้ใช้สะพานลอย อีกครั้งเมื่อไหร่เรื่องที่สองครับคือเรื่องของไฟทางที่ถนนบางนาตราดตั้งแต่ถนนบางนาตราดขาออกในส่วนของบางปะกงตอนคืนเนี่ยมืดมากเลยครับท่านประธานแล้วก็อยากให้มาซ่อมแซมดูแลโดยเฉพาะ บริเวณถนนที่ตัดจากบางปะกงไปหมู่บ้านบุรพา มีพี่น้องประชาชนอาศัยอยู่มากครับแล้วก็จำเป็นต้องใช้ถนนนี้ทั้งคืนเพราะฉะนั้นอยากให้ดูเรื่องไฟทางให้ส่องสว่างเหมือนเดิมขอบคุณครับท่านประธาน
ครับ